นะคะจากพระแม่เจ้าของชาวไทยขออภัยค่ะโรงเรียนอนุบาลโชคชัยลาดพร้าวทีม เอ ค่ะ
พระคุณแม่แผ่ซาบซ่านวิญญาณลูก แม่พันผูกปลูกสร้าง อย่างแน่นหนา เว้นไว้แต่ องค์พระแม่ สิริกิติ์ ทรงมีจิตดุจมารดา ลูกอาศัย
ทุกทุกอย่างบ้านตำบล หนทางไกล ทรงเสด็จไป เยี่ยมสู่ ดูเหตุการณ์
พระราชหฤทัยพระยิ่งใหญ่แผ่ไพศาล
ชายแดนแสนกันดารพระราชทานความเมตตา
ในหลวงห่วงเรื่องน้ำพระทรงนำทำเรื่องป่า
อุปถัมภ์และนำพา ด้วยปัญญาพระบารมี
สืบสานงานหัตถกรรมพระทรงนำแนววิธี
เสริมให้ รายได้มี ได้อยู่ดี กว่าวันวาน
พระองค์ทรงขยายตามเครือข่ายทุกถิ่นฐาน
พ่อค้าข้าราชการเราชาวบ้านประสานกำลัง
พระราชสาวนีเหมือนดังมีอาคมคลัง
ศักดา มาทำรัง จตุบาทนิราชไทย
คุณค่าป่ารักน้ำจึงได้นำความสดใส
ป่าน้ำชุ่มช่ำใจ ได้พึ่งพระบารมี
แปดสิบพระชันษา ชาวประชาทุกถิ่นที่
สักการะ สดุดีพระราชินีศรีประชา
ไหว้วอนขอพรพระพร้อมเทวะทุกทิศสา
อายุกา โหตุ ปะระมะพระราชินี
ค่ะ ทีมทีมนี้ไม่ต้องขอเสียงให้กรี๊ดนะคะ